คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าวัฒนาพลายนุ่มนะฮะในช่วงที่โค้ชมาริโอยูรอฟสกี้เข้ามาทำทีมเนี่ยปรับตำแหน่งกันพอสมควรกัปตันไมค์ของเราได้กลับมาเล่นในตำแหน่งที่ถนัดอีกครั้งหนึ่งก็คือมิดฟิลด์ตัวตัดเกม เราก็ได้เจอพี่ไม้นะฮะเดี๋ยวขอพูดคุยกับกัปตันทีมของเราสักนิดหนึ่งในการเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายครั้งนี้ความพร้อมมากน้อยแค่ไหนตามมาฟังความพร้อมกับกัปตันไม้กันเลยดีกว่าครับ
บรรยากาศในทีมเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ก็ดีครับดีแล้วก็ความพร้อมก็
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ณ ตอนนี้ครับอ่า
อืม
แมตช์ที่จะมาเยือนเชียงรายครับ
ผิดคาดมาไม่หนาว
ใช่พี่ แต่ก็ไม่รู้ว่ามันน่าจะหนาวกลางคืนเปล่า อะไรเงี้ย แต่ตอนนี้ไม่
อืม
ไม่ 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 ไม่เย็นครับ ไม่ค่อยอ่า
ไม่เย็น
อากาศไม่หนาวเท่าไร
ครับ
ครับผม
เห็น เห็นหลายเกมแล้วปรับตำแหน่งมาเล่นกลางขึ้น มันดูแบบรีแลกซ์ขึ้นไหม
มันก็รีแลกซ์ขึ้นพี่ แต่ว่าถามว่ามันก็ไม่
อืม
ไม่ชินนะพี่ เพราะว่าเหมือนไม่ได้เล่นมา น่าจะเกือบปีครับ น่าจะเกือบซีซันหนึ่งเลย
อืม
อะไรเงี้ยครับมันก็ต้องแบบปรับจังหวะนิดหน่อย
เออ
อะไรเงี้ยครับ แต่ก็ที่ผ่านมาได้ลงไป ไป สอง นัดแล้วในบอลถ้วยด้วยอะไรเงี้ย
อืม
ก็เหมือนมันก็มีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้น อะไรเงี้ยแต่ว่าก็ต้องปรับไปเรื่อย
อืม
ๆ อะครับผม
เราตั้งความหวังกันไว้แค่ไหนกับการ ผลการแข่งขันกับเชียงราย
ก็มาก็คือหวังชนะเลยครับผมอย่างน้อยก็ต้องไม่แพ้
อืม
คือเสมอ
อืม
อย่างน้อยต้องเอาแต้มกลับบ้านเราให้ได้ อะไรเงี้ยครับ แต่คือลึก ๆ แล้วผมก็มองว่าพรุ่งนี้เรามีสิทธิ์ที่ ที่มีโอกาสที่จะชนะ เพราะว่า สอง ปีหรือว่าที่ผ่านมาหลาย ๆ ปีที่ผ่านมาเรามาเยือนเขา เรา เรา เราชนะได้ตลอดเลยอะไรเงี้ย
อืม
มันก็ มันก็เป็นความที่แบบเราก็ไม่ ไม่ ไม่ได้แบบกดดันมาก อะไรเงี้ย
อืม
แต่ก็ ก็หวังว่าจะคว้า สาม แต้มกลับบ้านเราครับ
ครับ ใครว่างก็มาให้กำลังใจกันที่สิงห์สเตเดียมนะ
ใช่ครับผม ก็เชิญชวนแฟนบอลเมืองทองก็เข้ามาดูกันเยอะ ๆ เข้ามาเชียร์กันเยอะ ๆ ครับผม เป็นกำลังใจให้พวกผมด้วยครับ
แฟนคลับกิเลนผยองสามารถตามชมการถ่ายทอดสดได้ทาง T Sport นะครับสำหรับเกมการถ่ายทอดสดระหว่างเชียงรายยูไนเต็ดกับ เอส ซี จี Muangthong United ช่วงเวลา สิบแปดนาฬิกาตรงยังไงแล้วก็ให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองสตาฟโค้ชทีมงานนะฮะอาจจะเป็นโจทย์ที่ยากแต่ถ้าเรามุ่งมั่นแล้วตั้งใจนะฮะเราผ่านเกมยากๆมาแล้วหลายต่อหลายเกมเพราะฉะนั้นเราต้องผ่านเกมนี้ไปให้ได้ร่วมกันละครับ